ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Suzuki ในการเตรียมแผนพัฒนารถมอเตอร์ไซค์ซุปเปอร์สปอร์ต หนึ่งพัน ซีซี รุ่นใหม่ GSX-R หนึ่งพัน และ GSX-R หนึ่งพัน อาร์ ซึ่งในขณะนี้มีภาพลายเส้นหลุดออกมาให้ได้ชมกัน โดยในภาพรวมมีการปรับเปลี่ยนรูปโฉมดีไซน์ใหม่หมดทั้งคัน ขณะที่เครื่องยนต์นั้นมีการปรับระบบวาล์วแปรผันใหม่ เปลี่ยนจากการใช้แรงเหวี่ยงของลูกปืนมาเป็นระบบการใช้แรงดันน้ำมันเครื่องเป็นตัวปรับเปลี่ยนองศาของแคม ย้อนหลังกลับไปในช่วง สอง ปีครึ่งที่ผ่านมา Suzuki ได้มีการเปิดตัวรุ่น GSX-R หนึ่งพัน และ GSX-R หนึ่งพัน อาร์ โฉมใหม่ของปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งผมได้ตั้งฉายามันว่าโลมาเพชรฆาต โดดเด่นด้วยดีไซน์ที่มีการปรับใหม่หมดทั้งคัน รวมถึงการออกแบบเครื่องยนต์ใหม่ ซึ่งมีระบบวาล์วแปรผัน VVT ให้พลังแรงม้าสูงสุดเหนือกว่าใครเพื่อนถึง สองร้อยสอง แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย รอบต่อนาที มี redline อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย รอบต่อนาที เครื่องยนต์บล็อกใหม่นี้นะครับมีการออกแบบใหม่ทั้งหมดเป็นแบบ สี่ สูบเรียง Double Overhead Camshaft สิบหก วาล์ว สี่ วาล์วต่อสูบ ระบายความร้อนด้วยน้ำ ปริมาตรจริงอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดแปด ซีซี ให้พลังแรงบิดที่สูงถึง หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดหก นิวตันเมตร ที่ หนึ่งหมื่นแปดร้อย รอบต่อนาที อัตราส่วนกำลังอัดทำได้ สิบสามจุดสอง ต่อ หนึ่ง จ่ายเชื้อเพลิงด้วยระบบ เอส ที เอฟ ไอ Suzuki Top Feed Injector มีหัวฉีด สอง ชุดต่อ หนึ่ง สูบ หัวฉีดตัวแรกจะอยู่ที่ด้านหลังของลิ้นปีกผีเสื้อ อีกตัวหนึ่งจะอยู่ที่ด้านบนของปากท่อแตร ไอ ดี ซึ่งนับเป็นหนึ่งในสามของบอร์ด Power System ซึ่งเป็นเทคโนโลยี MotoGP ของ Suzuki ในช่วงที่ผ่านมา ต้องบอกเลยครับว่า Suzuki มาครั้งนี้จัดเต็ม หัวใจสำคัญของมันก็คือระบบ Suzuki Racing Variable Valve Timing ซึ่งเป็นระบบวาล์วแปรผันที่หลายคนนั้นรู้จักเป็นอย่างดีอยู่แล้ว ระบบนี้อาศัยการใช้แรงเหวี่ยงของลูกปืนนะครับเป็นตัวปรับองศาของแคม หรือว่าองศาของการเปิดปิดวาล์ว ไอ ดี ให้มีระยะการเปิดที่นานขึ้น รวมถึงเพิ่มปริมาณการจ่าย ไอ ดี ได้มากขึ้นนั่นเอง ภาพนี้เห็นชัดเจนมากนะครับว่าการทำงานของระบบวาล์วแปรผันของ Suzuki นั้นใช้แรงเหวี่ยงของลูกปืนนะครับเป็นตัวขับเคลื่อน ซึ่งนั่นก็คือเทคโนโลยีที่ออกมาในช่วง สอง ปีครึ่งที่ผ่านมานี้ และวันนี้ครับจากระบบแรงเหวี่ยงลูกปืนจะมีการปรับใหม่ใน Suzuki GSX-R หนึ่งพัน และ GSX-R หนึ่งพัน อาร์ โฉมใหม่ ด้วยการใช้แรงดันของน้ำมันเครื่องเป็นตัวปรับองศาของแคมให้มีการเปิดปิดที่นานขึ้นนั่นเอง ซึ่งภาพลายเส้นชุดนี้เห็นชัดเจนอย่างมากครับว่า Suzuki นั้นมีการเตรียมแผนเพื่อพัฒนา GSX-R หนึ่งพัน และ GSX-R หนึ่งพัน อาร์ โฉมใหม่ ซึ่งระบบวาล์วแปรผันชุดใหม่นี้นะครับก็จะมีการออกแบบให้กำลังในช่วงต้น ช่วงกลาง และช่วงปลาย สอดรับกันได้อย่างดีขึ้น และมีความเร็วปลายที่สูงขึ้น แรงม้าเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง และนี่ก็คือโฉมใหม่จากภาพลายเส้นของ GSX-R หนึ่งพัน ซึ่งคาดว่าจะเป็นปี สองพันยี่สิบ ที่อาจจะมีการเปิดตัวในช่วงปลายปีนี้ หรือปีหน้าเป็นอย่างช้า สังเกตดูก็จะเห็นว่ามันมีความแหลมคมที่เพิ่มมากขึ้นกว่ารุ่นเดิม ส่วนจะแหลมคมมากน้อยแค่ไหน มาติดตามกระแสข่าวกันต่อไปกับ Suzuki ในช่วงนับจากนี้ไปครับ